สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยของครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ โดยได้มีการจัดประชุมผู้บริหารโรงเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2565
สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะนะครับ ได้จัดทำโครงการ เยี่ยมโรงเรียนในระบบของอำเภอ ซึ่งประกอบไปด้วย 10 โรงนะครับ โดยเราเยี่ยมเพื่อมีเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดเรียนนะครับ ปรากฏว่าทั้ง 10 โรงของอำเภอระแงะ พร้อมที่จะเปิดภาคเรียนที่ 2
โรงเรียนมุกตารีวิทยาพร้อมแล้วสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ครับ
โรงเรียนแหลมทองวิทยา พร้อมแล้วสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ครับ
มูลนิธิโรงเรียนเจริญศึกษาพร้อมแล้วครับสำหรับการเปิดเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ครับ
และได้ชี้แจงมาตรการเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ของครูและบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติหน้าที่และการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน สถาบันศึกษาปะเนาะและศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือตาดิกา ก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ดังนี้ 1. มาตรการส่งเสริมความปลอดภัย ด้านอาคารสถานที่ ด้านรถรับส่งนักเรียนและการจราจร ด้านปัญหาสังคม โดยให้มีการจัดเวรยามในการดูแลให้ทั่วถึง 2. มาตรการการดูแลความสะอาดของอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ โดยให้สถานศึกษาทำความสะอาดในบริเวณสถานศึกษา ห้องเรียน ห้องประกอบ อุปกรณ์การจัดการเรียนการสอน โต๊ะ เก้าอี้ ทั้งของครูและนักเรียน ให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้และสะอาด 3. มาตรการแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาหรือกัญชงในสถานศึกษา ส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัด และในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ 4. มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 และเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อด้านสุขภาพอนามัย โดยชี้แจงให้ครูบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องเกี่ยวกับโรคติดเชื้อ โคโรนา 2019 ให้เตรียมจัดห้องคัดกรองไว้แยกนักเรียนที่มีอาการผิดปกติ ให้โรงเรียนเตรียมแอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือทุกห้องเรียน ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อกระเป๋ารองเท้านักเรียน และสถานที่ผู้มาติดต่อกับโรงเรียน ให้ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ตรวจวัดอุณหภูมิ สวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้นักเรียนนั่งตามเลขที่ในระยะห่าง 1 เมตร หากพบว่ามีนักเรียนตัวร้อนผิดปกติ หรือป่วยโดยฉับพลัน ให้รีบรายงานผู้บริหารโดยทันที เพื่อนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล และรายงานให้สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอที่ตั้งทราบ
โรงเรียนดอสลามพร้อมแล้วที่จะเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ค่ะ
โรงเรียนดารุลฮิกมะฮ์พร้อมแล้วที่จะเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ค่ะ
โรงเรียนอนุบาลวิทยาปัญญานราธิวาสพร้อมแล้วสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565
โรงเรียนดาราวิทยาพร้อมแล้วสำหรับเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 ครับ
ถึงแม้ว่าสถานการณ์การติดเชื้อในประเทศไทยจะเริ่มคลี่คลายลงแล้วก็ตาม แต่เราก็อย่าละเลยการปฏิบัติตามข้อปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ไม่ประมาทกาดอย่าตก สวัสดีครับ
สช.อำเภอระแงะพร้อมครับ